ท่านผู้ชมคะในยุคโควิด -19 นะคะไลฟ์สไตล์ของคนเราก็เปลี่ยนไปนะคะ ความต้องการใช้พลังงานก็ลดน้อยลงไปด้วย IEEE Power and Energy Society Thailand เขาจัดงาน IEEE PES Dinner Talk 2020 เน้นประเด็นเรื่องของโครงข่ายไฟฟ้า รองรับหลังยุคโควิดค่ะ คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กล่าวเปิดงานและแสดงปาฐกถาพิเศษเรื่อง นโยบายและทิศทางพลังงานไทย
ในช่วงที่เกิดโควิดพลังงานเราเนี่ยความต้องการลดลงจำนวนเยอะเลยทีเดียว 10% มาถึงเวลานี้เราเห็นละเราเห็นสัญญาณของการกลับมาใช้อย่างปกติ ทิศทางจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยจากการประชุมรัฐมนตรีอาเซียน สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือพลังงานทดแทนหรือพลังงานหมุนเวียนเป็นเป้าหมายที่เราจะเพิ่มเติมขึ้น อย่างที่เคยเรียนคุณสร้อยฟ้า จากเดิมที่เราตั้งเป้าไว้ 30% ใน 2038 ก็จะเป็น 35% ในส่วนของ Energy Intensity จะต้องทำให้ลดลง จากเดิมตั้งไว้ 30 ก็จะเป็น 32% นี่คือทิศทางที่จะเดินไปข้างหน้า ก็เป็นที่น่าดีใจนะครับ ระบบสายส่งของประเทศไทยดีที่สุดในอาเซียน ถือว่าเป็นจุดแข็งที่ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของการกระจายหรือการส่งไฟฟ้า
มีการเสวนาในหัวข้อ การเปลี่ยนรูปแบบการจัดการด้านโครงข่ายไฟฟ้าและพลังงาน บนสภาวะการเตรียมความพร้อม และการฟื้นตัวของอุตสาหกรรม ยุคโควิด องค์กรด้านสาธารณูปโภคปรับตัวเพื่อความต่อเนื่องในการปฏิบัติงานและธุรกิจ ท่านผู้ว่าคะในยุคโควิดแบบนี้เนี่ย demand supply เกี่ยวกับไฟฟ้าเป็นยังไงบ้าง
ความต้องการใช้ไฟโดยรวมในเขตรับผิดชอบการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย ลดลงประมาณ 4% ส่วนของภาคอุตสาหกรรมลดลงบ้างนะครับ แต่ว่าภาคที่อยู่อาศัยนี่ยังเพิ่มขึ้น
การปรับตัวเรื่องของโครงข่ายไฟฟ้ารับยุค New Normal แบบนี้เนี่ยกับยุค Energy Transition เนี่ย PEA ต้องมีการปรับตัวยังไง
พฤติกรรมการใช้นี่เปลี่ยนไป คนอยู่บ้านมากขึ้น รูปแบบการใช้พลังงานในที่อยู่อาศัย ก็จะเน้นเรื่องการประหยัดพลังงานมากขึ้น เน้นเรื่อง smart home มากขึ้น และหลายท่านก็หันมาผลิตไฟฟ้าใช้เองนะฮะในรูปแบบของ solar rooftop การบริหารโครงข่ายทางด้านแรงต่ำเนี่ยจะซับซ้อนมากกว่าเดิม เรากำลังพูดถึงโครงข่าย smart grid ด้านแรงต่ำประมาณ 400,000 กิโลเมตร และพื้นที่ที่เรากำลังทำตอนนี้ที่เป็นรูปเป็นร่างจริงๆคือพัทยา โครงข่าย smart grid ต้นปีหน้าก็จะเริ่มเปิดดำเนินการแล้ว ก็จะเป็นเมืองแรกที่ว่าระดับอาเซียนเลยนะฮะ ที่จะเป็นโครงข่าย smart grid แบบ full function ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้ไฟฟ้าบริหารจัดการการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็มีต้นทุนการใช้ไฟที่ถูกลงครับ
ในยุคหลังโควิดแบบนี้เนี่ยลูกค้าของการไฟฟ้านครหลวงเป็นยังไงบ้างคะ
เราประมาณการว่าปี 63 นี่จากผลกระทบโควิดนะครับจะลดลงไปประมาณ 5%
ในยุคที่ผู้ใช้ไฟเองเนี่ยก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าขายได้เนี่ย การไฟฟ้านครหลวงเนี่ยมีการรองรับตรงนี้ยังไงบ้างคะ
เราก็เตรียมการรองรับในเรื่องของตลาดซื้อขายนะครับ ซึ่งเราก็มีแพลตฟอร์มที่จะทดลองกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ผู้ผลิตไฟฟ้าที่ใช้โซล่าพวกนี้เนี่ยก็สามารถมีการซื้อขายกันได้ ก็จะทำให้เราสามารถใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ได้มีประสิทธิภาพได้มากขึ้นนะครับ
หลังโควิด demand อาจจะลดลงไปแต่ในอนาคตเนี่ยมองยังไงคะปี 64 65 ที่
คาดการไว้นะครับปี 64 น่าจะ demand จะขึ้นมาเท่ากับของปี 61 แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆไต่ขึ้นไป ก็จะไต่ขึ้นไปประมาณปีละ 2 หรือ 3% ครับ
ธุรกิจพลังงานไฟฟ้าเนี่ยปตท.รุกยังไงคะ
ผมใช้คำว่า2 go นะฮะ go green กับ go electric go green ก็คือไปในเรื่องของเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แล้วก็ go electric ก็คือว่าไปในเรื่องของไฟฟ้ามากขึ้นนะเพราะฉะนั้นการปรับตัวของปตท.ก็คือว่าเราก็จะดูการลงทุนในเรื่องของพลังงานทดแทนของไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็ได้มีการปรับโครงสร้างเพื่อที่จะรองรับนะฮะก็คือว่ามีบริษัทซึ่งเป็นบริษัทลูกของ GPSC เนี่ยนะครับแล้วก็ปตท.ร่วมทุนด้วยเนี่ยนะครับก็จะมาดูเรื่องของการลงทุนในธุรกิจไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนในต่างประเทศ นอกจากนั้นเองเราก็จะให้ความสำคัญกับเรื่อง Electric Value Chain เช่นในเรื่องของรถไฟฟ้านะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ ซึ่งเราก็มีการสร้างโรงงานแบตเตอรี่ครับว่าจะเสร็จภายในปีหน้านะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับในแง่ของเชื้อเพลิงการมาทำไฟฟ้าเนี่ยผมมองว่าช่วงเปลี่ยนถ่ายก่อนที่จะไปพลังงานทดแทนเนี่ยแก๊สยังคงมีการใช้เป็นจำนวนมากอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นเรื่องการลงทุนไปในเรื่องของแก๊ส value chain ด้วย
การจัดงาน IEEE PES Dinner Talk 2020 ในปีนี้ เป็นการกระตุ้นเตือนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตไฟฟ้า ได้ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในฐานะประธานของ IEEE เนี่ยการจัดงานแบบนี้มีความสำคัญอย่างไรคะ
IEEE PES Chapter เนี่ยนะเราก็จะมีการจัดเสวนาเรียกว่า Dinner Talk ปีละหนึ่งครั้ง ซึ่งหัวข้อในการเสวนาเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อที่ล้อกับ IEEE ใหญ่ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งจะบอกทิศทางของอุตสาหกรรมไฟฟ้าในหลายๆมิติ โครงข่ายไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะการไฟฟ้าของเรา supply chain ของเราก็จะมีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องเยอะงั้นถ้าทุกคนปรับตัวไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยระบบไฟฟ้าก็จะมีความมั่นคงและปลอดภัย คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าในระบบนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการมอบรางวัล Women in Power ในปีนี้ได้แก่ คุณนฤชน ดำรงปิยวุฒิผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานพัฒนาธุรกิจ และวางแผนกลยุทธ์ บริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชน